เสขิยวัตรต้นบัญญัติมารยาทไทย เรียบเรียงจากพระธรรมเทศนา พระเผด็จทตฺตชีโว หมวดที่3 ธัมมเทศนาปฏิสังยุต ข้อ 8 ภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราจักไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ อยู่บนที่นอน คนที่อยากรู้ธรรมะแต่ยังนอนไขว่ห้างอยู่ ไม่เคารพในธรรม ไม่ใส่ใจพอ แล้วยังมาขอให้เทศให้ฟัง อย่างนี้ไม่สมควรเทศ ยกเว้นคนไข้นอนอยู่บนเตียง หรือลุกแล้วจะเกิดอาการเจ็บป่วยอย่างนั้น ให้นอนฟังเทศได้ หลวงพ่อเองเวลาไปเยี่ยมคนไข้ที่โรงพยาบาล ยืนเทศให้คนไข้ฟังเป็นชั่วโมงก็ยอม แต่ถ้าอยู่ดีๆ มานอนเอกเขนกขอให้เทศให้ฟัง อย่ามาพูดเลย ไม่ทำ เรื่องนี้ขอเตือนไว้ด้วย เล่ากันมาแต่โบราณแล้ว คือมีโยมคนหนึ่ง แต่เดิมเป็นพระมหาปรริญญาได้หลายประโยค บวชอยู่หลายพรรษา ต่อมาได้สึกออกไป โยมคนนี้ไม่มีความเคารพในพระธรรม แต่จำธรรมะได้ดี คงเพราะไม่มีความเคารพในธรรมนี้เอง จึงสึก ความที่ยังมีความคุ้นเคยกับวัด ต่อมาก็มาวัดอีก แต่เนื่องจากมีความทะนงตนว่ารู้ธรรมะมาก เวลาพระบวชใหม่ๆขึ้นเทศ แกไม่นั่งฟังเหมือนคนอื่นเสียแล้ว นอนฟังอยู่กลางศาลา กระดิกเท้ากิ๊กกิ๊ก พอละโลกไปแล้ว ด้วยเวรที่ไม่มีความเคารพในพระธรรม ตายแล้วไปเกิดเป็นงูเหลือม พวกเราระวังตัว อย่าไปเป็นอย่างนั้นนะ ข้อ 9 ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ นั่งรัดเข่า คนกอดเข่ารัดเข่าคือคนเจ้าทุกข์ ถ้าจะเทศจะสอนอะไร ต้องให้เลิกอาการกอดเข่าเสียก่อน จึงค่อยพูดค่อยสอนกัน ไม่อย่างนั้นไม่ไหวหรอก เสียเวลาเปล่า ใจเขายังไม่เปิดรับ ข้อ 10 ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้พันศีรษะ ถ้าเป็นแขกก็พันศีรษะ คนไทยก็สวมหมวก คนที่โพกศีรษะอยู่ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไร มาขอให้เทศให้ฟัง อย่าเทศ ข้อ 11 ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ คลุมศีรษะ คนนั่งคลุมโปงไม่เต็มใจไม่พร้อมจะฟัง ป่วยการเทศ